นี้อยู่กับไอซ์นะครับ อยู่ในช่วงอัมโฮมคาร์พาดูรถนะครับทุกคน วันนี้ด้านข้างไอซ์ก็เป็น Honda Accord ตัว 1.5 Turbo หรือที่เขาเรียกกันว่า G10 นั่นเองนะครับ หน้าตาคือ G10 แล้วนะ ตัวนี้ผลิตปี 2019 นะครับทุกคน ต้องบอกก่อนนะครับ Honda Accord เป็นรถระดับรถ C segment รถระดับผู้บริหารใช้ ทำไมผู้บริหารส่วนใหญ่ถึงเลือกใช้นะครับหนึ่งเลย รูปร่างภาพลักษณ์หน้าตาของเขานะครับ บ่งบอกถึงว่า เอ้ย เป็นรถที่ดูมีภูมิฐานนะ แต่ลึกๆแล้วนะครับ ออปชันต่างๆ ระบบการใช้งานต่างๆของ Accord มันตอบโจทย์สำหรับผู้บริหารซะส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับ อย่างเช่น ผู้บริหารส่วนใหญ่บางท่านต้องเดินทางไกล ต้องไปประชุมต่างจังหวัดบ้าง ก็เลยต้องเลือกรถที่สมรรถนะที่ดีนะครับ นั่งสบาย ขับขี่ปลอดภัย และที่สำคัญนะครับ อัตราเร่งเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ก็เลยเป็นรถที่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริหารเขาเลือกใช้ แล้ววันนี้รุ่นนี้รถผู้บริหารแบบนี้ก็มาอยู่ในมือเราแล้วครับทุกคนนี่ตอนออกใหม่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาเขาขายอยู่ที่1,400,000 บาทนะครับคร่าวๆนะประมาณ1,400,000แต่วันนี้ครับ พอมาอยู่กับไอซ์ที่ร้านอัมโฮมคาร์ไอซ์ขายแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันว่าราคา 799,000 บาท รถรุ่นนี้ได้อะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้านะครับ เป็นไง ดีไซน์ของเขานะครับ ก็จะเป็นไฟแบบ LED หมดเลยนะครับ ทุกคน มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าอันสวยหรูของเขา เป็นตัว G10 แล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยโฉมนี้เนี่ยถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้ดีและทันสมัยมากๆนะครับ ด้วยเส้นสายส่วนทรงของเขาที่มีขอบมีสันนะครับนี่รัดด้วยยางมิชลินนะครับทุกคน แล้วก็ปี 2023 เลยนะ ยางปีใหม่นะครับ คันนี้แม็กลายนี้เป็นสี two-tone นะครับทุกคน มาถัดมานะครับ หูกระจกมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับ พร้อมกับ LaneWatch ยังคงคอนเซปต์ว่าต้องมีกล้องฝั่งซ้ายนะครับทุกคน แต่ไม่มี BSM หรือ Blind Spot มาให้ เวลารถล็อกหูกระจกพับเข้า เวลาปลดล็อกเอามือล้วงไปครับ รถปลดล็อกหูกระจกจะกางออกแบบนี้นะครับทุกคน มาลองดูภายในตัวรถกันนะครับ นี่ไล่จากแผงประตูนะครับเห็นไหม จะเป็นลายไม้แบบนี้นะครับ คงความเป็น Accord อยู่นะครับทุกคน และภายในจะได้เป็นโทนสีขาวนะครับ ตัวรถสีเข้มแต่ภายในสีขาวมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับทุกคน รถที่ร้านของเรานะครับ การันตีเลยนะครับว่ารถโครงสร้างเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ เพราะทางร้านเรารับประกันซื้อคืนให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะครับ ก็เปิดเม็ดอาร์คให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ จะได้สบายใจ ถัดมาเบาะแถวหลังของ Accord ครับ นี่แหละผู้บริหารเลือกใช้เพราะว่าอะไร บางทีต้องเดินทางไกลใช่ไหมครับทุกคน และต้องนั่งสบายดูเบาะด้านหลังเป็นไง มีความกว้างมีความโปร่งนะครับ นั่งสบายแถมมีแอร์ราวด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ โอ้โห แล้ว Accord นะเป็นรถที่นั่งแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกนุ่มนวลมากเลยนะครับด้วยช่วงล่างด้วยการออกแบบ และด้วยวัสดุของเขาที่ใส่มาให้นะครับถือว่าดีมากๆกับการเดินทางไกล และด้านท้ายของเขาเป็นไง นี่ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับทุกคนเป็นรูปเหมือนตัว C แบบนี้นะครับออปชันของเขาก็มีเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยมีให้ เปิดท้ายมาดูกันหน่อย นี่ก็จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะ เหมือนเราไปออกรอบใช่ไหม ผู้บริหารส่วนใหญ่ชอบออกรอบตีกอล์ฟนะครับ ก็ใส่ถุงกอล์ฟได้ แต่ถ้าไปกัน 2 คนก็ใส่ถุงกอล์ฟ2ใบ แต่ถ้าไปกัน 3 คนก็ใส่สัก 3 ใบไปเลยนะครับทุกคน และอุปกรณ์ยางอะไหล่คันนี้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ของเขาเนี่ยจะได้เป็นลายล้อแม็กของตัวรถเลยนะ ไม่ใช่เป็นยางอะไหล่กิ๊กก๊อกนะครับ เป็นยังไงเขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ด้วยรถที่ตอนเปิดตัวมันราคา1,400,000นี่แหละ ออปชั่นทุกอย่างมันเลยได้ครบ แต่พอมาอยู่กับไอซ์มันเหลือแค่ 790,000มันจะไม่คุ้มได้ยังไงครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะครับว่าออปชันเขาให้อะไรบ้างนะครับ ในฝั่งคนขับอ่ะเปิดมาปั๊บอันดับแรกเบาะนะครับจะเป็นแบบ welcome seat นะครับทุกคนคือเบาะมันจะเลื่อนเองอัตโนมัติ เพื่อให้เราเนี่ยได้เข้ามานั่งได้รถได้อย่างสบายใจพร้อมกับนี่เลย สามารถ set memory เบาะได้ 2 ตำแหน่งนะครับ กระจกคู่หน้าเป็นแบบออโต้นะครับทุกคนทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ขึ้นมาเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ตรงนี้นะครับอ่ะรถก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเป็นไงเบาะปรับเข้าอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้เรานั่งได้สะดวกสบาย มาไล่กันที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเขาจะมี paddle shift มาให้แล้วนะครับ เอาไว้สำหรับขึ้นเขาประชุมงานบนเขาอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน cruise control มีให้สำหรับการเดินทางไกลนะครับทุกคน และคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับ ถัดมาฝั่งซ้ายนะครับ เวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายมันจะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้ นั่นก็คือ Lane Watch ของเขาที่เขานำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทุกคน ถัดมาหน้าจอเขาระบบ touch screen ใช่ไหม เชื่อมบลูทูธได้ Apple CarPlay เขามีให้ทุกอย่างนะครับ รวมถึงพอเข้าเกียร์ R กล้องถอยจะขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถจิ้มปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับเลยนะครับสำหรับกล้องถอยนะทุกคน ตรงนี้นะฮะจะเป็นแผงแอร์ แอร์เขาจะแยกซ้ายแยกขวาแบบอิสระนะครับทุกคน พอเปิดขึ้นมาปั๊บตรงนี้จะเป็นที่วางโทรศัพท์ได้เลยนะ วางได้ลึกเลยนะ แล้วก็มีที่ชาร์จ USB มาให้นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำตรงนี้ มีโหมด Eco โหมดสปอร์ตให้เราขับขี่ด้วยนะครับ รวมถึงเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ สรีระการนั่งการขับขี่นะครับ ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายอยู่แล้ว ผู้บริหารขับทางไกลยังไงมันต้องเน้นความสบายครับ เดินทางจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยกับการเดินทาง เพื่อที่ว่าจะได้มีเวลาไปคิดหาสิ่งใหม่ๆ หาไอเดียสร้างสรรค์มาบริหารธุรกิจนะครับทุกคน ถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน คันนี้เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับทุกคนอ่ะอันดับแรกดูหัวน็อตก่อนเลยครับทุกคน รถของเรานะครับ รับประกันโครงสร้างรถให้ทั้งคันนะครับ ว่าเป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยสวมซากสวมทะเบียน จมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับ ทางร้านรับประกันซื้อคืนถ้าลูกค้าได้รถที่ไม่ดีไป เราระบุให้ในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงการ warranty เครื่องยนต์ทางร้านเราก็รับประกันให้ทุกชิ้นส่วน ภายในตัวรถนะครับ เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ออกรถจากทางเราไปสบายใจได้เลยนะครับ ว่าจะได้รถที่สภาพดีและมีการการันตีที่ชัดเจนนะครับ ถ้าสนใจนะครับ คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท ออกรถคันนี้ใช้เงิน 99 บาทนะครับทำเรื่องกับเราได้ทุกจังหวัดนะครับ ลูกค้าเห็นคลิปนี้ผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่สามารถติดต่อหาพวกเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 065-514-0450 หรือ add ไลน์ไปที่ @umhomecar มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับทุกคน และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์มาทำรีวิวรถแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย